อันนี้เป็นสาเหตุเพราะว่าเดี๋ยวพ่ออินจะป้ายยานะทำรถเข้าพังนะใช้คืนก็ไม่ได้นะ
ค่าประกันเขาตั้ง100,000 บาท
กดเลยไม่ต้องสนเลย ยังเดี๋ยวเราจะเริ่มเร่งแล้วนะครับ
คือแบบว่าใจหายวับ สวัสดีค่ะแม่แอน
สวัสดีครับ
แล้ว
นะคะ
เรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถเทสลานะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอแนะนำให้รู้จักนี่กันค่ะอาเตียเกียงไกรเราเตีย
นี่เจ้าของรถของเรานะคะ
ครับสวัสดีครับ
ของเรานะคะ แล้วก็ อีป๋อมหรือเหล่าอีค่ะ
เป็นกิ๊กของคนนี้
อ๋ออันนี้เป็นรุ่น Tesla Model 3 Performance อ๋อเตี๋ยถึงซื้อรถ
เราเนี่ย
Tesla ครับ
เพราะว่าสมรรถนะมันแล้วก็อยากโอเคมันไม่ต้องใช้น้ำมันอยากช่วยโลกบ้างเพราะว่าทุกวันนี้กระแสโลกก็เรื่อง
อ๋อ อ๋อ พลังงานสะอาดอ๋อรถคันนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอะไรบ้าง
พลังงานสะอาด ข้อแรกมันไม่ใช้น้ำมัน ไม่มีเครื่องยนต์ความจุกจิกมันก็หายไป
คือตอนนี้ยังไม่มีศูนย์จำหน่ายที่เป็นได้รับอนุญาตก็คือจะต้องซื้อผ่านผู้นำเข้าอย่างเดียวอ๋อ
ต้องโป่ง ไม่มี ผู้นำเข้าอิสระทั้งนั้น
เราจะมาดูข้างหน้าของเทสลากันนะครับ โอ้ ด้วยความที่มันเป็นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ามันก็เลยไม่มีเครื่องยนต์เหมือนเครื่องน้ำมันนี่
เราก็จะเอากระเป๋าอะไร
วางของได้เลยอ๋อยายเอากระเป๋านักเรียน ใส่ไว้ตรงนี้แล้วเวลาลงจากรถเปิดอย่างนี้เพื่อนเพื่อนบอกโอ้โหว้าว
ทำไมมันล้ำอย่างนี้
ล้ำมากล้ำมาก
ทางอีลอนมัสก์เขาใส่ใจรายละเอียดเขารู้ว่าพอเรามีที่เก็บของข้างหน้าคนมักจะไปช้อปปิ้ง
ครับ ครับ อ๋อ
อะไรต่างๆอาจจะมีช้อปปิ้งเขาทำที่แขวนให้
อ๋อ
อ๋อเกี่ยวหูถุงพลาสติกอย่าง
หูเกี่ยว
อ๋อมันจะได้ไม่
นี้
ถุงพลาสติกใช่
กระจัดกระจายอ๋อมันกระจายไง
ไม่งั้นน่ะ
แล้วก็เพื่อ
อัด 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเทถุงแกงเละเทะกันเลยละนะ
และเหตุความปลอดภัยของเด็ก
เออ
ถ้าเด็กลงไปแอบซ่อนกัน
เออ เออ
มีที่ปุ่มเปิดออกจากข้างใน
อ๋อเปิดจากข้างในได้เหมือนกันอ๋อ
ข้างใน
เขาดูเฉียวมากอ่ะคือเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะมีการซ่อนกล้องไว้ข้างๆเนาะเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆแล้วก็เวลา
เซนเซอร์
เซ็นเซอร์ซ่อนกล้องแบบ
แล้วก็ตรงที่ กระจกส่องหลังนี่คือกล้องตัวสำคัญเลยสำหรับจับความเร็วรถต่างๆไว้
อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ AI ก็จะมาวิเคราะห์
เนี่ยไอ้ที่จับประตูปกติของเรามันจะต้อง
ล้ำมาก
ต้องดึงแล้วงัด
มียื่นออกมาแล้วอันนี้มันเปิดยังไงครับพี่
นี่เปิดได้สองแบบ
อ๋อ
อย่างนี้ก็ได้เอานิ้วโป้งกดเอาเข้ามา
ครับ อืม
โอเคอันหลังกดอย่างนี้ก็ได้
อ๋อสองแบบโอ้
โอเค
แล้วเวลาเราชาร์จแบตเราชาร์จตรงไหนครับ
ชาร์จแบตนี่ครับเปิดจากแอปก็ได้หรือภายในรถก็ได้
โอ้
โอ้โห อยู่ภายใต้ไฟท้ายอย่างเงี้ยแบบว่า
โอ้ แล้วเราก็เอาปลั๊กเสียบเข้าไป
มันจะมีชาร์จสองแบบ
ครับ
ถ้าแบบนี้นะฮะเฉพาะไอ้วงนี้
อ่า
เขาเรียก Type 2 Type 2 ก็ชาร์จประมาณสักถ้าจาก0ถึงเต็ม
อ่า
100% ก็ประมาณสัก6ชั่วโมงเพิ่มตัวล่างเข้าไปจะเป็น CCS ในบ้านเรา
อ๋อครับ
ใช้เวลาชาร์จประมาณสัก20ถึงครึ่งชั่วโมง20นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ๋อ ต้องเป็นกระแสตรงเนาะหาได้จากทางพวกอะไรพีดีเดี๋ยวนี้การไฟฟ้าเขา support
ใช่ ตอนนี้ก็มักจะเป็นการไฟฟ้า
อ๋อครับ
แล้วก็จะมี
มีค่าใช้จ่ายไหมเวลาเราเข้าไปการไฟฟ้า
บริษัท ต่อไปจะมีแต่การไฟฟ้าตอนนี้ให้ชาร์จฟรีอยู่
อ๋อ
ใช้มือถือเปิดได้ครับ
เปิดจากตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับเปิดได้เหมือนกัน
อ๋อนี่
มี
อ๋อ มีของเก็บอยู่นิดนึงนะฮะอุ้ย
โอ้แต่ท้ายช่องท้าย
เก็บได้เยอะเหมือนกันนะครับลึกมากเลยกายนอนได้พอดีเลยกายเอาผ้าห่มมา
ได้เยอะ สายชาร์จเข้าไปสายชาร์จเทสลาของมันแถมมาถ้าสายของมันแถมมาเนี่ยชุดชาร์จ
ฮะ อ๋อ อ๋อ
บ้านใครไม่มีไฟ3สายก็ใช้ชุดที่มันแถมมาเนี่ยอยู่ประมาณ16ชั่วโมง
อ๋อ อ๋อ นี่ถึงเวลาที่เราจะไปขับจริงแล้วนะฮะ
ข้อสังเกตนิดนึง พอเปิดประตูกระจกจะลดลงนิดนึงเพื่อที่กับตัวนี้
อ๋อ อ๋อมันจะอัตโนมัติออกมา
อัตโนมัติ
นี่นะคะเห็นไหมมันจะมีความลดระดับอยู่นิดนึง
อ๋อ นิดนึงแม่มาช่างลำแค่เปิดประตูก็สนุกแล้วเดี๋ยวเราไปขับกันดีกว่า
แล้วเดี๋ยว โอเคค่ะ
ดูซิมันจะโอเคขนาดไหน
ได้
รถเทสลาทุกคันจะไม่มีกุญแจ
ไม่มีกุญแจแล้วใช้อะไรครับ
บัตร
ใช้เป็นบัตรเอา
อืม
1บัตร 2แอป
โอ้ อ๋อใช้แอปสตาร์ทรถได้เหมือนกัน
ก็มีแอปของมัน สตาร์ทรถเราก็สามารถที่จะเช็คว่ารถเราชาร์จอยู่หรือไม่ชาร์จเหลือแบตเท่าไหร่
อ๋อ
ตอนนี้เราเหลือแบตวิ่งได้อีก365กิโลเมตรก็จะตรงกับจอในรถตัวนี้ก็เหมือนแท็บเล็ต
อ๋อ อ๋อ
จะคล้ายลอกแบบมาจาก Android
คือจะบอกว่าพอเราขึ้นมาบนรถเนี่ยไอ้ปุ่มที่เราเคยเห็นหน้าปัดที่แบบพวกอันเนี้ยที่เป็นรถน้ำมันธรรมดาเนี่ยไม่มีค่ะ
นับบัตร บอก บอกกิโลเมตรอะไรเงี้ย
เราปรับ
ไม่
ให้
โอ้
อ๋อ
แยกต่างออก
นี่จะเห็นว่ามันมีเหมือนมีลมออกมา
ซ้ายขวา ขึ้น
อ่าฮะ
ปรับขึ้น
อ๋อ
ปัดลงลงเป่าเท้าหน่อยเป่าหน้าอะไรอย่างงี้ได้
ปรับลง
อ๋อใช้
คือเขาออกแบบเพื่อช่วยโลกเพราะฉะนั้นเขาก็เอารถมาเป็นที่พักแรมขณะไปต่างจังหวัดไอแอร์ได้ถึง3วัน3คืน
คือถ้ารถน้ำมันจะทำไม่ได้เพราะว่ามันจะมีไอเสีย
อืม ใช่
แต่
แคมป์ เอามาเปิด toy box อยากให้อารมณ์ดีๆ เปิดเตาผิง
อุ้ยมีเสียงด้วย
เฮ้ยมีเสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ
กาย ดูดิเรามีเตาผิงแล้วอ่ะโอ้โหเออมันก็ทำให้บรรยากาศในรถมันดีขึ้นอ๋อเหมือนแคมปิ้งจริงๆอ่ะ
ใช่ ถ้าแคมป์
คนต่างประเทศ
คุณจะเปิดแอร์คุณจะดูหนังเหมือนโรงหนังยังไงนะมัน ไม่กินไฟมาก
อ่า
อื ม
มันจะ ใช้กระแสไฟมากต่อเมื่อเราขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เนี่ยตัวฉุดไฟ
อ๋อ นี่จะเป็นโหมดเล่นเกมด้วยอ๋อ
อาจจะคุณอินเล่นได้เลย
นี่เล่นยังไงอะ
พร้อมไหมเนี่ยก็ขับเหมือนจริงเลย
ไหน ฮะเหรอ
โหม ดนี้เหยียบคันเร่งเหยียบเบรกเหมือนจริงเลย
เดี๋ยวรถเราจะใช้พวงมาลัยจริงเลยนะ
เออคันเร่งจริงด้วยนะ
รถไม่ไปแน่นะครับเตี๋ย
ไปไม่ไป
โอ้โอ้นี่จริงๆด้วยอ่ะเออ
โอ้ย
โอ้โหดีมีดิฟมีดิฟ
เฮ้ยดีดีดีโอ้โห
โอ้โห มีอะไรให้เล่นอ่ะ
โอเคแล้วมันมีเกมมีเชสมีอะไรเกมมากมาย
มีเกมมากมาย ให้ค่าเวลา
มีโซลิแทร์มี
ให้ค่าเวลา
มีปุ่มสมมุติว่าจะแกล้งกายอ่ะ
จะแกล้งกาย
กาย อุ้ย
โอ้ยเขาจะเอ้า
ได้ยินเสียงไหม
กายทำไมตดงี้
ตำแหน่งนี้พอดีเลยตำแหน่งนี้พอดีเลย
ว้าวมีเกมไม่เยอะเลยทีเดียวเรียกว่า entertainment นี่ครบเครื่อง
ใช่ครบเครื่องแล้วก็อันนี้ดูกล้องมัน
อ่า อืม
ที่บอกว่ากล้องมันเยอะ เพราะตัวนี้
อืม โอ้
มองได้รอบทิศ
อันนี้ด้านหลัง อันนี้ซ้ายขวา
ด้านหน้า สับด้านหน้าขึ้นมา
อ๋อ ซึ่งกล้องตัวเนี้ย AI จะประมวลผลด้วยนะในโหมดของ Auto Pilot
เวลาที่เราจอดรถไว้เนี่ยจะมีการขโมยตลอดเวลา
ครับ อืม
การขโมยทั่วไปมันแค่เสียงดัง
อืม
แต่นี่มันจะเห็นรอบรถ
อ๋อ เราสามารถเห็น
อืม
สามารถมองจากมือถือได้เทคนิคตรงส่งสัญญาณเป็นมือถือยังไม่เปิดให้ใช้เพราะเราไม่มีซิม
เลย อ๋
อ๋อ
ที่ฝังในรถ
อ โอเค ในอนาคตอาจจะแบบง่ายขึ้นกว่านี้ประเทศไทยก็จะใช้ได้บางฟีเจอร์
อ่า
บางฟีเจอร์ก็ใช้ไม่ได้
ใช่ ใช่แต่ประเทศไทยก็ที่เขาไม่ได้ล็อกเขาเปิดให้ใช้หมด
อ๋อ
นะเปิดให้ใช้หมดแต่ถ้า
อ๋อ
เพียงแต่ว่าเราไม่มีซิมที่สามารถที่ไปฝังอยู่ในรถแต่เบรกไม่ต้อง
อืมอืม แสดงว่าอีกหน่อยคนไม่ต้องขับรถเป็นก็ได้เนาะอ๋อ
นั่น ไม่ต้องขับรถใช่
อนาคตมาถึงแล้วจริงๆ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะโอ้
เก็บเงินเก็บเงิน
เก็บเงินเหรอเออสงสัยต้องไม่ให้กายเรียนหนังสือแล้ว
เราไม่รู้แล้วเรามีทางลัดยังไงรู้ป่ะมีทางลัด
เออเอาออกจากโรงเรียนเราน่าจะซื้อได้ ยังไงฮะ
เปิดแอร์เร่งแอร์
อีป๋องค่ะ เอ็นดูหลานคนนี้
โอเค
ได้ไหมคะ
ได้เลยจัดไป
เอ็นดูหลานคนนี้
จัดไปจัดไป แต่มี shortcut
สมมุติว่าถ้าเรามีซิม
อ่า
เราก็สามารถที่จะ set navigation ได้
อ่าอ่า
พอ set navigation ได้
ครับ
เราก็สามารถที่จะให้มัน ใช้โหมด self driving ก็คือเราไม่ต้องขับให้มันไปเองอย่างเมืองไทยอ่ะถ้ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า
อืมอืมอืม อืม อืม
รถมันจะเบรกกระทันหันทันทีปรับ steering ตอนนี้
อ๋อ
คนขับลองปรับดูซ้ายขวาหน้าบนล่างกดดูได้
อ๋อนี่มันจะเตี้ยมันจะเตี้ยมันจะสูงได้ตามชอบใจอืม
พิเศษสุด ไอ้ที่ว่า user เนี่ย เขาเรียกโหมดvalet mode เราจะให้เขาจอดรถเนี่ยเราไม่ต้องให้บัตรเข้าไป
ขับรถให้ อืม อ๋อให้เป็นพิน
เราตั้งพิน
อ๋
อ๋อ
134
อ
แล้วก็โอเคบอกพินเข้าไปเขาจะสามารถขับรถได้
อ่า
ปกติเปิดประตูได้ปกติเป็นพินแต่เขาไม่สามารถที่จะเปิด
ครับ
glove box ได้
อ๋อ
เขาไม่สามารถที่เปิดกระโปรงหน้ากระโปรงหลังได้
อย่ามายุ่งกับของของเรา
เรา
อ๋อห้ามยุ่งกับของของเราขับรถได้อย่างเดียวอ่า
ดูแลความปลอดภัยให้เราได้เลยเนาะ
เออ เออมันเขาคิดมาแล้วจริงๆนะ
คิดมาเริ่ม
อืม
ทุกอย่าง
ต้น accelerator เนี่ยการขับจะมี2รูปแบบ
ครับ อ่า
ก็คือรูปแบบของขับแบบรถทั่วไปชิวๆหรือแบบสปอร์ตรถมันเป็นมอเตอร์ไม่มีเครื่องยนต์
ครับ อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เกียร์
อืมอืม
กดปุ๊บ
ไปเลย
มันความเร็วรีดออกมาเต็มกำลัง
อื ม อันนี้มันมีโหมด steering mode ด้วยเหรอครับคืออะไร
ซึ่งหมดโอเคคือพวงมาลัย
อ่า
เบาพวงมาลัยธรรมดาและพวงมาลัยแบบสปอร์ต
ส่วนอันนี้คืออะไรครับ
โหมดคือปั่นไฟกลับ regenerate มันจะมี generator ตัวที่สำหรับเวลาผ่อนคันเร่งปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ปั่นไฟกลับก็มี low standard ก็คือ
ได้เวลาที่เรารอคอยกันละเดี๋ยวเราจะไปขับกันเลยนะครับเตี๋ยนะอันนี้เนี่ยปกติเนี่ยเกียร์เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่เกียร์ของรถเทสลาเนี่ยมันจะไปอยู่ตรงมือ
ค่ะ
หลังมือ
นะครับแล้วเราสามารถแบบเนี่ยกดอย่างนี้อย่างนี้
ดันขึ้น ถอยหลังนะคะ
อย่างนี้ ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ D พอเราขับพอ change ไป to เกียร์ D เนี่ย AI จะรู้หมดเลยว่าเนี่ยมีรถอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้มีรถผ่านไปหนึ่งคันจะสามารถเห็นหมดเลย
รถอยู่ข้างหน้า ไป
เดี๋ยวเราจะทดสอบประสิทธิภาพในการเร่งกันละกัน
อืม
เนาะนะเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่ก่อน เดี๋ยวเราจะเริ่มเร่งแล้วนะครับ
ดู
โอ้โห โอ้นี่เท่าไหร่แล้ว
มาก
130 150 170เอาเท่านี้ก่อน <laughs> พอ
ใจไม่ถึง
คนขับเสียวโอ้แต่มันเห็นไหมภายเรายังนับหนึ่งไม่ถึงห้าเลยอ่ะ
ใช่คือคนขับ
โหแรงจริง
ใจไม่ถึงคนนั่งก็ใจไปตะตุ่มแล้ว
<laughs> อ๋อโอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราอยากจะเป็นโหมด autopilot บ้างได้ไหมครับเตี่ยสามารถสับตรงนี้ได้เลยไหม
ได้เลย
อ๋อกดไหน
สับลงสองที
กดลง
ซ้อน
อ๋อพออย่างนี้ปุ๊บ
จะเห็นรูปพวงมาลัยขึ้นมา
เฮ้ยเราจะปล่อยมือแล้ว
ปล่อยมือปล่อยคันเร่งปล่อยเบรก
นี่นะไม่มี โอ้ยเสียวเสียวเสียวรถโค้งโค้ง มันจะโค้ง
โค้งตาม
ไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้องอะไรกัน
เลี้ยว
อ๋อ
จะได้เหรอครับเตี๋ย
ลองดู
จริงเหรอเออมันโค้งได้จริงด้วย
คือมันวัดตามแบบว่าเส้น
แต่มันจะเตือนให้เราคอยขยับนิดนึงเพื่อรู้ว่าเราไม่หลับ
อ๋อ อ๋อขยับนิด
อ๋อ
อ๋อ อ๋อ หยุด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 อันนี้รถ
เผื่อบางทีขับรถไปต่างจังหวัดยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเหมาะกับตอนรถติด ที่เราแบบรำคาญอ่ะต้องมานั่งเลื่อนทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะเหมาะมากสมมุติว่าตั้งอยู่ที่75มันก็จะวิ่งได้แค่75แต่ว่า
เบรกจึ๊กกักกัก
75 แต่เราต้องควบคุมพวงมาลัยแต่เบรกมันจะเบรกให้อัตโนมัติ
เราก็ ควบคุม อ๋อไม่ชนนะ
ไม่ชน
อ๋อ
แต่ใจใดๆก็คืออยากได้นะคะอีป๋อมขา
มีออนมีออนอีป๋อมบอก ไม่เกี่ยว
ฉันยังไม่เกี่ยวตอนนี้เราไม่รู้จักกัน
ตอนแรกเราไม่รู้จักกัน
หลังคานี่เป็นหลังคาแก้วนะ นี่คือตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงตรงนะคะ จะบอกว่า ไม่ร้อนเลยสักนิดเดียว
นะคะตอนนี้จะเปลี่ยนให้แม่แอนเป็นคนขับบ้างอันนี้เป็นสาเหตุเพราะว่าเดี๋ยวพ่ออินจะป้ายยาก่อน
ไป
ป้ายยาเมียก่อน
เดี๋ยวพวงมาลัยกับกระจกข้างโอเคยัง
นี่บอกให้นะทำรถเข้าพังนะใช้คืนก็ไม่ได้นะ
เขามีประกันแล้ว
อ๋ออ่ะ
ค่าประกันเขาตั้ง100,000 บาท
อ๋อทุกที่นั่งจะต้องคาด safety belt หมดโอ
คาด belt ค่ะ
เพื่อความ
เค
อันนี้ยังไม่ได้เข้าเกียร์ใช่ไหม
ปลอดภัย
เข้าแล้วอ่ะพร้อม
ดีละ
อ๋อดีโอเค
แล้วไปเหยียบได้เลย แอนอย่าเก่งดิแอน
เสียวไส้เลย
อ่ะขับรถเป็นไหมเนี่ย
เป็นเดี๋ยวให้เขาไปก่อนรถข้างหลังเขาแรงกว่า
โอ้ยดูถูกเทสลาเหรอ
ไม่ใช่ฉันก็อยากแบบว่า ขอมั่นใจหน่อย
safe safe แอนจะขี้กลัวนิดนึง
ขอรถเขาแรงกว่าใจฉันน่ะเบา
อ่ะดูนะ
ใจฉันป๊อต
เป็นไงไหนโอ้โหเป็นไงนี่ไหม
เออ
เหยียบเป็นเหยียบเลยนะ
feel แบบดีอันนี้สปอร์ตอะคะ
เยียบเลยเยียบเลย
อันนี้สปอร์ต
สปอร์ต
เปิดไฟเลี้ยวอันไหนคะ
ซ้ายเหมือน
เหมือนเบนซ์
อ๋อ
รถยุโรป
เหมือนเบนซ์ เบนซ์
เออแต่จังหวะแบบผ่อนคันเร่งเราก็แบบว่า
มันก็เบรกให้มันชะลอให้
ใช่
เอากดเลยแอน กดเลยไม่ต้องสนเลย ยัง เพิ่ง100 กว่าเอง
พอแล้วเหอะฉันแบบ อย่าเลยวะ
เสียวเสียว
เฮ้ยแต่มันแบบ
มันทันใจ
มันรู้สึกดุดันหนักแน่นทันใจมากเลยนะ
เดี๋ยวให้แอนลอง autopilot แอนจะมาลอง autopilot อ่ะปล่อยมือปล่อยมือ
โอเคแล้วปล่อยทุกอย่าง ปล่อยมือปล่อยขา
ขาด้วย
ปล่อยขาด้วยขาไม่ต้องเหยียบ
ปล่อยมือขาปล่อยขาด้วย
ไม่ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไว้ใจมันได้
ปล่อยออกมาปล่อยออกมา
ปล่อยอย่างนี้เหรอ
เออ
ดูแม้กระทั่งขาว่าฉันง้างอยู่
เป็นไงกลัวไหม
อ่ะไม่โอเคละ
โอเคแล้วเมื่อกี้เดี๋ยว
อ่ะขึ้นเข้าโค้งแล้ว
มันจะ
เดี๋ยว
แต่
โค้งไป
ข้างหน้ามันจะโค้ง
เราต้องคอยจับมันนิดนึงเพราะว่ามันจะเตือน
โอเค เราก็นั่งแบบกอดอก
อ๋อเตือน
กอดอก
สวยๆ
สวย
ตาตาต้องมองหน้านะ
ทาคิ้วทาคิ้วทาคิ้ว
ๆอ๋อมันเลี้ยวได้จริงๆเนาะ
เฮ้ยวันหลังเราก็แต่งหน้าบนรถได้แล้วดิป๊าป๊า
ใช่ทาคิ้วทาคิ้ว
โอ้ดีจริงมันอำนวยความสะดวกจริงนะ
เออ
โอเค
ยกเลิกกดขึ้น
ทีหนึ่ง
โอเค
พวงมาลัยหาย
แล้วเราก็ ใช้ตรีนของเราแตะต่อเหมือนเดิมใช้ตรีน
อ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยพูดเส้นผม
เป็นไงขับแล้วเป็นไง
โอ้โหติดใจว่ะ
ติดใจเลยอ่ะแล้วกายอ่ะเป็นไงชอบไหม
อยากได้สักคัน
ชอบ <laughs>
กาย
มันเหมือนรถอะไร
อยากได้นะ ไปเรียนโรงเรียนวัด มาเอาค่าเทอมไปซื้อรถ
อ่ะนี่ทั้งหมดนี้ก็เป็นรถ EV ที่มาแรงที่สุดใน
ทดสอบ
ชั่วโมงนี้นะฮะกับ Tesla Model 3 Performance วันนี้ต้องขอขอบคุณอาเตียเกรียงไกรกับเราอีด้วยนะฮะ
ใช่ performance เกรียงไกรแล้วก็อีป๋องสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับอ่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย